สวัสดีครับท่านผู้ชมและ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีก เช่นเคยนะครับ หมากฮอตไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากฮอตขั้นเทพนะครับออนไลน์นะครับ จับคู่มาเจอกับท่านชานรงค์นะครับ หมากสีส้มนะครับ ผู้ที่มีเรตติ้งอยู่ที่พันสามร้อยกว่าๆนะครับ เปิดเป็นหมากอีปุ้มครับนะครับไก่เก้าฟ้าก็ขึ้นไปเป็นสามตัวเรียงนะครับ แล้วก็ขยายปีกสองข้างนะครับ คู่ต่อสู้เปิดตัวนี้มาก็ ขึ้นมุมไปก่อนครับ ตั้งท่าว่าจะต่อนะครับ อ้าวโดนต่อซิก่อนนะครับ กินมากินกลับไปแล้ว นะครับ จังหวะนี้เราจะเดินตัวไหนนะครับ ก็ต่อทิ้งไปเลยนะครับนะครับ ตัดปัญหานะครับ ตัดช่องน้อยแต่พอตัวนะครับ เบี้ยของคู่ต่อสู้นะครับ ที่อยู่ด้านบนเริ่มเริ่มมีปัญหานะครับ ไก่เก้าฟ้าก็จะ จับกินฟรีได้นะครับอ้าวคู่ต่อสู้จะพลาดแล้วนะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้ก็ตกส่งตุ๊กตามาทักทายนะครับ เย่เย่เย่ตลอดนะครับอ่ะขอกินกันก่อนครับนะครับ เดินตัวนี้เราสามารถเดินเบี้ยออกมานะครับ ไม่ให้เข้าได้ แต่เรา จะลองเล่นท่ายากนะครับ เพราะว่าลองปล่อยให้เข้า ปล่อยให้เข้าเข้าปุ๊บเอาเบี้ยไปดัก ถ้าเขาเข้ากินเราก็ จะกินสอง นะครับ ไปลองดูครับนะครับ คู่ต่อสู้เข้าฮอตนะครับ เราก็เอาเบี้ยไปบังไว้ ก็มีโครงการนะครับที่จะขังฮอตขังฮอตอุ้ยไม่ทันแล้วคู่ต่อสู้เลือกกินเลย ใจร้อนนะครับท่านนี้นะครับ ว่าจะ ทำแต้มท่ายากสักหน่อยนะครับ ก็กินสองครับยิงยาวไปครับฆ่าฮอตนะครับ ก็เหลือสี่สามนะครับคู่ต่อสู้ก็จะฆ่าฮอต ก็ฆ่าให้ฆ่าครับ ก็ให้ฆ่านะครับ แต่ว่ายืดฮอตไปฝั่งนู้นได้ไหม <laughs> คู่ต่อสู้จะฆ่าฮอตก็ต้อง ต่อสองตัวนะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ มาไวเคมไวนะครับ เกมนี้นะครับ เกมที่หนึ่ง เรามาต่อกันเกมที่สองนะครับ เดินเบี้ยขึ้นไป อันแน่ส่งตุ๊กตามาอีกแล้วนะครับ เราก็ยังอย่าไปสนใจนะครับ แต่ก็ทำให้ เสียสมาธิพอสมควรเหมือนกันนะครับอ่ะขึ้นเบี้ยขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นมาเป็นสามตัวเรียงหรือเปล่านะครับขึ้นเป็นมาตรฐานครับ ก็โปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับนะครับ ต่อตัดข้างไปครับนะครับ กินมาก็กินกลับครับอ้าวมาจังหวะนี้ ขึ้นเบี้ยเสริมขึ้นไปนะครับ ขึ้นริมเหรอ ขึ้นริมฉีกมาทางนี้ก็ ขึ้นตัวล่างขึ้นไปครับมาตัวนี้ครับ ครับ อ่ามาตัวนี้เราเรา เรากางปีกได้ครับอ่ากางปีกถ้าขึ้นมาเรายิงสองเลยนะครับ ยิงสองได้ทั้งสองทางครับโดนต่อกินอีกแล้ว อืมคู่ต่อสู้จะเสียเบี้ยฟรีอีกรอบหรือเปล่านะครับขึ้นมุมครับมุมทางด้านปีกซ้าย นะครับ เสริมตัวขึ้นมาก็เข้ากินครับทรงคล้ายๆเกมเมื่อกี้เลยนะครับ อ่ะยิงไปครับ จะสู้จะเข้าฮอต เราก็เดินไปนะครับ มีลูกเล่นไหม โยนแบบท่าเดิมไหม นะครับอ่าโยนท่าเดิมไปครับนะครับ เรามาดูลูกเล่นกันนะครับอ้าวเข้ากินตัวนี้ก็เสียสองครับเราจะให้กินสองตัวนะครับ ครับ ก็เข้าฮอตทางด้านปีกขวา ฮอตไปทางขวา เขากิน นะครับ เราก็โยนกินสองครับนะครับ ในตำแหน่งนี้ก็ ก็เป็นการเล่นแบบสนุกสนานนะครับ เพื่อความบันเทิงนะครับ รายการของไก่แก้วฟ้าก็ประมาณว่าเล่นไปไปบ่นไปนะครับ ทุกคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ มาไวเกมไวจริงๆครับเกมนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชม หมากฮอสไทยไก่เก้าฟ้าทาง YouTube และ TikTok แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ